สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เราจะมาดูแกลเลอรี่ EP 3 ทุกคนเลยถามว่าทำไมพวกเราเนี่ยไม่ค่อยอัดคลิป เพราะว่าเมื่อหลายวันที่แล้วพวกเราเพิ่งไปภูเก็ตเอง โอเค ก็ยังไงก็ตามนะ
<laughs> บอกด้วยเนาะ
วันนี้พวกเราก็จะกลับมาถ่ายถือว่าคนติดตามน้อยลงก็อยากจะมา
แบลแบลสมหน้า
แชร์เรื่อง Demon Slayer อีกครั้ง
เออเลิกติดตามไปเลยเถอะมันได้สองตัวเลยสละ
ใน EP 3 ไป โอเค อันนี้ก็จะเป็นภาพเหมือนเดิมนะ
เอ้ ยเจเบอร์ดิ้งสมุดวาร์ป
ตามเดิมก็คือ 6789 IUOKBV เนี่ย ก็เอ้ย N ด้วย เออ นั่นแหละ ก็เล่นเกมเหมือนเคย
บีวีไม่ใช่บีวี
NBV ไง NBV เออ
เออไม่ใช่บีวีเอ้ย ไม่รู้เรื่อง
ช่างมันเถอะไปเลยโอเค 40แหละ โอเค อันนี้ก็มิสซิลี่เหมือนเดิม แต่ที่แน่ๆคือโทคิโชเพิ่มมา มิสซิลี่ตอนแรกจะแคป แต่ว่ามิสซิลี่แบบสวยเกิน
เอาแก ถ้าสวยแกก็ต้องถ่ายสินี่แก
<laughs> จริงๆเราชอบหน้าแบบนี้นะ พอซูมใกล้ๆมันรู้สึกเป็นมุกดีอะ
ตลก
มูจิโร่ที่กำลังช็อกตัวเอง มูจิโร่ช็อกน่ากลัวมากเลยอะเติมแววตาได้ปะ
นั่น ช็อก
เดี๋ยวเราลองเติมให้
ไม่เอเวนได้
มูจิโร่
ทำไมเพื่อนออกกันหมดเลยอะ
แค่อยู่คนเดียวอะ
อ๋อเพื่อนไม่รักดี
อุ้ยแต่มูจิโร่พอเติมไปมันก็เหมือนคนนะ
น่ารัก โว้ย
แล้วก็ทำแกลเลอรี่ใหม่ของเกียโกะนะฮะ เกียโกะ อันนี้คือการแผ่เหนียงให้คนดูนะคะ
โอ้โหแพรรังสี
เกียโกะชอบภาพเนี้ย เกียโกะโกรธแล้วมันรู้สึกตลกแปลกๆอ่ะ
ยาโกะแพรรังสี
อันนี้คืออันเนี้ยเราเพิ่งสร้างมานะ ก่อนที่จะเปิดคลิปนะ
สร้างมา
ไม่รู้ว่านี่ใครจะไม่ได้แหละ
อูตะมันได้แฟนโยริจ่าเอง
เฮ้ย อันนี้คือเกมเนี้ยคานาโอะเราเขียนไปงั้นๆ แต่ว่าเดี๋ยวเราก็หาภาพให้ใน EP 4
เกเขียนเจนยะเออเกเขียนถูกไม่ใช่ผิด
แต่ว่าเกนยะแบบน่ากลัวนะ เกนยะเป็นอสูรธรรมดา
เขียนเยอะ
ส่วนคานาโอะยังโร่งอยู่นะคะ เดี๋ยวแค่เกนยะคนเดียว เดี๋ยวคานาโอะก็มีอีกคลิปหนึ่งนะ ใน EP 4 แต่รอสักครู่นะ
ใช่ นางจะมีอีกคลิปหนึ่ง
อันนี้คือเพื่อนซีในเกมเองไม่ต้องสนใจนะ
สนใจไงเลยสะ
อันนี้คือการยิ้มแบบคนชั่วนะ ซูมไปแค่นี้ อันนี้คือภาพเล่นๆ
อย่ายิ้มเดี๋ยวผมตาย
อันนี้อื่นๆช่างมันเถอะ ส่วน Demon Slayer ก็แคปคือเซนิสึที่กำลังเกาเหนียงอยู่นะครับ กับอิโนสุเกะนะครับอะไรนะคะ ใช่ จริงๆอ่ะมันมีกิวด้วย ตอนแรกอยากจะแคป แต่ว่า
คือ
คุณครูอ่ะ
อย่างกี
คุณครูอย่างกิวอ่ะ คือมันทำไม่ได้อ่ะ เพราะว่าอยากตัดอิสกอนจิมาเลย
ตัดเอสกันจิ
ทันจิโร่กับเนซึโกะก็เหมือนเคยเนาะ ยังตะมุตะมิอยู่อันนี้
ทำไม ไม่ใคร
เพิ่มไปหลายภาพมากเลย
ทำไมวะ
ภาพนำคนอื่นไม่สำคัญเลย 29 ภาพไอ้ย่า
แอบชอบอ่ะสิ
ไม่ได้ใช่ ก็คืออันเนี้ยแบบสมมติไอ้ซื่อเป็นลูกชิ้นนะจุ่มกับน้ำแซ่บๆอร่อยอร่อยอร่อย
ความแซ่บระดับตำนาน
แซ่บเป็นตะโม
แต่โมคืออะไรวะ
ไม่รู้ ทุกคนสงสัยไหม
สูง
คือไอ้ตรงนี้มันจะม่วงๆ แต่ทำไมมันเปลี่ยนเป็นส้ม
เฮ้ยเขาลงสีตามฉากไงอีเวนด้าเอ้ย
ๆ สีตาเป็นสีส้มด้วยนะ
ใช่
อันนี้แบบสีมันรู้สึกจืดๆแปลกๆ เหมือนเป็นฟิลเตอร์ใส่ฟิลเตอร์เข้าไป
เพราะว่า ฟิลเตอร์
ใช่แล้ว
แม่แม่แกอยู่ในคลิปแกทำ
อันนี้คือสีจืดอันนี้คือสีเข้มทุกคนแยกสี
สีจืด ไอจืดพัด
เฮ้ย
เกือบพระจืด ตาย พระจืด
ก็คือตอนนี้ภาพคาคุนำไม่ซ้ำใครเลยเซคิโดที่กำลังยิ้มอย่างสะใจชอบนะตลกอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ดิคนติ๊งตองต้องเติมหนวดด้วย <laughs> พูดเล่นไม่เอานะ
คุณ
เซคิโดในมังงะเคยยิ้มไหมไม่เคยไม่รู้นะไม่
ไม่เห็น
เขาเติมแบบสร้างรอยยิ้มเซคิโด
อาจจะมีก็ได้แต่ตัวเองอาจจะไม่
ถ้าเซคิโดทำหน้าเครียดบ่อยๆก็ใส่รอยแกไปสิคะ
ตัวอ่านไม่ทัน เป็นล่าง
ส่วนคาคุก็ยิ้มอยู่แล้วยิ้มกัน ทั้งคู่เลย
ยิ้ม
ส่วนอุรงนี่เหรอ
ยิ้มแล้วก็ยิ้ม
จริงๆแล้วอ่ะเราแอบแคปหน้าจออุรงนี้ที่เห็นลักกี้แบบตกใจ แต่ว่ามันขึ้นไส้อะมันรู้สึกขึ้นไส้แปลกๆก็เลยในจุดๆเนี้ยใน EP 3 มันไม่ได้ทำใช่ไม่สวยไม่สวยไม่สวย
แกสวยตายแหละแวนด้า
แต่หน้าตาอุบาท ชอบภาพเนี้ยจุ่มกับน้ำซอส
ซอส
นี่ต้องเซ็นเซอร์ด้วยโมเสกเข้าไป
หมูสิงแบบ
จริงๆเราเคยแอบทำข่าวไว้สาระด้วยนะแต่ว่าตอนนี้เราไม่ทำแล้ว
คืออะไร ทำไม
พี่บอกให้ลบนี่ไม่ใช่หรอ
ใช่โอ้ยอีนี่ศูนย์
ก็สำหรับ4 นาทีในคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ
ดูเลยบ๊ายบาย
แล้วเจอในคลิปหน้าบ๊ายบายถ้าไม่ดูเกียร์โกรธคนนี้จะโกรธ
เกียโกะไม่รัก
บ๊ายบายแต่ก่อนอื่นเลยขอ
กระโดดข้าม
บ๊ายบายยูฮู เย้เย้